ดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ พบกับหนูเล็กที่ Channel หนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมค่ะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เราอยู่กันในโซนของรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ ให้เห็นกันนะคะ ในส่วนของบรรยากาศวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะที่ 2 เมษายนนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถกันแต่เช้าเลยนะสำหรับวันนี้หนูเล็กมีรถอะไรจะมาอัปเดตให้ลูกค้าชมกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเบื้องต้นเลยนะคะ ขออนุญาตแจ้งในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นเริ่มต้นดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.79 นะคะ มีบริการรถสไลด์จะส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่พอลูกค้าท่านใดแจ้งว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ ลูกค้ารับไปเลยนะ น้ำมันเต็มถังนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ประกันนะคะ อุบัติเหตุประกันฉุกเฉินขออภัยค่ะ ประกันฉุกเฉินมูลค่า 5,000 บาทนะคะ ฟรีนะคะ รับไปเลย 1 ปีเต็มๆ 1 กรมธรรม์นะคะ ลูกค้าขาท่านใดที่อยากออกรถกับหนูเล็กติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 093 389 2888 สำหรับรถเข้าใหม่นะคะ ที่หนูเล็กจะนำมาอัปเดตสต็อกให้คุณลูกค้าและคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ ก็เป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios 1.5J นะคะ ปี 2010 สีขาวๆแบบนี้บอกเลยว่าสีขาวตามหานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้ หรือว่าติดต่อหนูเล็กมาได้เลยนะ ตามเบอร์ที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้กันเลยดีกว่านะ เริ่มต้นเลยนะคะคันนี้ อันนี้เป็น รายละเอียดของรถนะคะ ที่ยังไม่มีการปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ มาถึงเนี่ยก็คือมาจอดกันที่ลานนี้เลยนะคะ เป็นรถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาถึงเมื่อวานนี้เองนะคะ เริ่มกันที่ดวงไฟนะคะ ดวงไฟเป็นดวงไฟแบบฮาโลเจน ซึ่งอันนี้ที่เห็นเหลืองๆเนี่ย ก่อนที่เราจะมีการส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ เราจะมีการปรับสภาพรถก่อน ดวงไฟเหลืองๆแบบนี้ไม่เห็นแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋านะสำหรับคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนแต่งรถนะคะ คันนี้เขามีการแต่งสปอยเลอร์นะคะ ติดสเกิร์ตนะคะ โอ้โห มาให้แบบรอบๆคันนะ นี่ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาเนี่ยตกแต่งด้วยตัวโครเมียมด้านหน้าแบบนี้เลยนะ ตรงกลางก็เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ คันนี้เป็นรถต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าคะ แต่เดี๋ยวเราจะมีการโอนนะคะ รถเข้ามาเป็นรถกรุงเทพก่อนนะคะ ที่จะมีการขายให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กก็เจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะ เป็นล้อแม็กสีทองสวยๆแบบนี้เลยนะ ยางเป็นยางของ Maxxis นะคะ เขาแต่งมาก็จริงแต่ลักษณะโครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าจ๋า อันนี้ก็คือรายละเอียด คร่าวๆนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่เรียนแจ้งรถคันนี้เพิ่งจะเข้ามาเลยยังไม่เก็บรายละเอียดนะ รถของเรานะคะ บริษัทเพชรยนต์บอกเลยว่าเราไม่ขายรถตามสภาพนะคะ เราขายรถปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ หลังจากคันนี้ปรับสภาพแล้วจะออกมาดูดีและใหม่มากๆเลยนะ เดี๋ยวหลังจากปรับสภาพเดี๋ยวหนูเล็กมาอัปเดตให้ลูกค้าชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนนี้เป็นกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ เป็นสีขาว คันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ คิ้วกันสาดมีมาให้พร้อมเรียบร้อยเลย มือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สเกิร์ตนี่เขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ เรามาเดินดูรายละเอียดรอบๆคันกันก่อนนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะคะ จากโรงงาน คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 2 จุดนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะ สัญลักษณ์ตัว อักษรนะคะ Vios อยู่ครบทุกตัวเลยนะ สปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ มีไฟเบรกนะคะ ตรงนี้ให้ด้านนี้อีก 1 จุดนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมติดกล้องหลังมาให้ด้วยนะ ครบๆเลยค่ะคันนี้นะ บอกเลยว่าได้ไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบนะคะ ในส่วนของการแต่งรถสักนิดนึงนะ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยตัวเครื่องเดิมนะคะ กระจกนะคะเดี๋ยวเราให้ดูกัน ในส่วนของกระจกนะคะ ก็กระจกเดิมๆเลยนะ กระจกไม่ได้ถูกถอดเปลี่ยนนะคะลูกค้าสติกเกอร์นะคะ โตโยต้านะ กระจกบานแท้เดิมทั้งคันนะคะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดภายในนะคะ ข้างนอกสีขาวภายในเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ลักษณะบานประตูนี้ก็บานประตูเดิมๆนะจ๊ะ พวกปุ่มเซ็นทรัลล็อกอยู่ด้านขวามือแบบนี้นะคะ มือจับเป็นสีดำนะคะ มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ให้1ช่อง เรามาสังเกตดูในส่วนของตัวบานพับฝาประตูนะคะ คันนี้เป็นปี 2010 เนาะ ราคาขายเมื่อสักครู่ไม่ได้แจ้งนะคะ ราคาขายเราตั้งขายกันอยู่ที่ 235,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าท่านใดตามหารถ Vios รุ่นนี้อยู่นะคะ เก๋งขนาดเล็กนะ ขับขี่สบายนะคะ ยิ่งอยู่ในเมืองเนี่ย ยิ่งสบายเลยนะ หาที่จอดง่ายนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าไป เป็นเบาะผ้าแบบปรับเลื่อนเองนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนจอให้ ติดตั้งจอมาให้ด้วยนะคะ จอนี้ถามว่าใช้งานได้ไหม เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ฟังกัน กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบเสียบนะคะ เลขไมล์คันนี้เขาอยู่ที่ โอ้โห 122,521 เท่านั้นเอง รถปี 2010 ก็จริง แต่เลขไมล์เนี่ยยังถือว่าน้อยมากๆอยู่เลยนะคะ ตัว หน้าจอแสดงเรือนไมล์ของเขาเนี่ย ปี 2010 เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ ทรงเขาจะออกสปอร์ตหน่อยอยู่ตรงกลาง คันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยเขามีการเปลี่ยนหน้าจอมานะคะ หน้าจอใช้งานได้ปกติเลยนะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ แอร์ที่ได้ไปก็จะเป็นแอร์แบบ อนาล็อกปรับได้ 4 ระดับด้วยกันนะคะ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบออโต้ขั้นบันไดนะคะ ตัวเกียร์เขามีการหุ้มหนังสีดำแบบนี้นะคะ มือเบรกก็จะอยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้เลยนะ บริเวณภายในเนี่ย สีดำทั้งคันเลยค่ะลูกค้า นะ ม่านบังดงบังแดดก็มีให้พร้อมนะคะ อันนี้อย่างที่เรียนแจ้งนะลูกค้าจ๋า คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ
02298621 2 คุยกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณนิพนธ์ยาดี
ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะ เล็กไม่แน่ใจว่ากล้องที่เขาติดมาให้ด้านหลังนั้นยังใช้งานได้หรือเปล่าถ้าใช้งานได้ก็
เรื่องอุบัติเหตุตามท้องถนนช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์ 02298621 2 นี้นะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
เก็บไว้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราถอดออกให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะในส่วนของตัวห้องเครื่องบ้างนะคะ
อะไร ไม่
ห้องเครื่องนะคะบอกเลยว่า ห้องเครื่องเดิมๆนะ นี่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดหรือว่ามีการปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าค่ะลักษณะห้องเครื่องนี่ดู ปี 2010 ก็จริงนะ แต่ห้องเครื่องนี่ยังดูลักษณะ ใช้งานได้เลยนะ แล้วก็ยังดีอยู่เลยนะคะ ลูกค้า นี่ นะ ไม่มีรอยรั่วรอยเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นเครื่องขนาด 1,500 นะคะ ตัว 1.5J คันนี้เนี่ยแรงม้าของเขาอยู่ที่ 109 แรงม้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ดูในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะสำหรับรถปีนี้นะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าหัวน็อตหลวมหัวน็อตขยับเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันเนาะว่ามันขยับเพราะอะไรบางทีเขาอาจจะถอดอุปกรณ์ไปทำสีก็เป็นไปได้นะคะ แต่อันนี้เท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยก็ part เดิมๆนะคะ part เดิมๆทั้งคันเลย แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมนะคะ นี่ ตัวมอกนะคะ ยืนยันในส่วนนี้สติกเกอร์เดิมนะ แล้วก็ตัวปั๊มนะคะโตโยต้านะฝากระโปรงเดิมเลย หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถด้วยตนเอง ลูกค้าก็สามารถ เดินทางมาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ที่สำนักงานใหญ่เดินทางไม่ยากนะคะ สะดวกสบายแล้วก็มี รถนะคะมีรถโดยสารผ่าน หรือว่าลูกค้าจะขับรถมาเองก็มีที่จอดรถให้นะคะ รองรับลูกค้าอยู่ นี่ โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดที่มองหารถราคาย่อมเยาวผ่อนเบาๆ 4,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ จอดง่ายจอดสบายนะคะคันนี้เลยนะคะในส่วนของฝากระโปรงหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารห้องเก็บของนะคะ ก็ กว้างขวางนะคะ กว้างขวาง โตโยต้าเขาตอบโจทย์อยู่แล้วเนาะเรื่องห้องเก็บของ ดูการคันนี้ยางอะไหล่ยังมีไหม ยางอะไหล่มีให้นะคะ เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยวเรามีการจัดเก็บให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ลูกค้ารถคันนี้มันยังไม่ได้ปรับสภาพเนาะก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ แต่อย่างที่เรียนแจ้งเลยหลังจากที่เรามีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าดูดีออกมาน่าใช้แน่ๆนะคะคันนี้ราคา 235,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดของรถเข้าใหม่คันนี้นะคะ เดี๋ยวสรุปกันคร่าวๆอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้เนี่ย Toyota Vios 1.5J ปี 2010 สีขาวนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 235,000 บาท คันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญจัดยอดได้เต็มๆล้นๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับอาชีพที่รองรับในการจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าเรารองรับทุกอาชีพนะคะ ขอให้อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้อยู่ที่ 10,000 บาท สามารถออกรถคันนี้คนเดียวได้เลยจบๆ ผ่อนเบาๆแค่ 4,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไว้ 0933892888 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ลูกค้าจ๋านะและสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากการกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้นิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ